คุณฝ้ายเองมีปัญหาเรื่องเป็นซีสต์ ที่ปีกมดลูก
ค่ะ
เป็น เมื่อไหร่ยังไงฮะ
อ๋อมันจะมีอาการตอน เมื่อปลายปีของ45ค่ะ
ปลายป
ปวดท้องเอ้ยี 54 54
54 54ก็ช่วงน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะยังไงฮะ
ก็เวลาเป็นประจำเดือนก็มันจะรู้สึกปวด
ปวดมาก
ปวดแต่ไม่ถึงกับขั้นมากอ่ะมันก็
อืม
หน่วงหน่วงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ปวดมากแล้วก็อยู่ประมาณสัก2-3 เดือนก็ออกอาการแบบปวดมาก ปวดชนิดว่า ดุกดิกไปไหนไม่ได้นอนอยู่กับที่อ่ะ
อืม
ปวดมาก
อือหือ
ก็ให้แฟนอ่ะไปซื้อยามาค่ะ
คืออันนี้ปวดผิดปกติ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ให้แฟนไปซื้อยามาทาน
ครับ
ทานยาก็หายพอมันจะเป็นบ่อยมากขึ้นนะคะเป็นอยู่เรื่อยๆปวดอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
อืม คือเป็นมากขึ้นรุนแรงขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วตัดสินใจต้องไปหาหมอละ
ก็วันนั้นมันเป็นมากเป็นจนแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะก็โทรไปหาเพื่อนข้างบ้านนะคะว่าพาไปหาหมอหน่อยอะไรเงี้ยไปโรงพยาบาลหน่อยเขาก็พาไป
อืม
ก็คุณหมอไปตรวจว่าเป็นซี4 เซนแล้วนะอยู่ข้างซ้าย
ซีส4เซนอยู่ข้างซ้าย
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะแล้วต้องทำยังไงฮะ
ก็คุณหมอก็ให้ยามาแล้วเขาบอกว่าถ้าอาการไม่ดีขึ้นหรือว่าอะไรก็ให้ไป2 อาทิตย์ไป
ครับ
แล้วถ้าไม่หายก็2 เดือนผ่า
อ๋อคือให้ดูระยะเวลาถ้าสักประมาณ2เดือน
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดีขึ้นต้องผ่าออก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วยังไงฮะ
อ๋อแล้วตอนนั้นก็ รู้จักกับน้องน้องเขาก็ตื้อ แบบไม่ตื้อแล้วแบบเหมือนว่าเขาไปแนะนำอะค่ะ
อืมอืม
ก็ไม่สนใจ ไม่สนใจเพราะว่าเรากินสินค้าเยอะอาหารบำรุงหรืออะไรเงี้ยเยอะมากเราก็บอก
อืมอืมอืม
เฮ้ยนุชของพี่นะอยู่ตู้เย็นเนี่ยเต็มเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่เปิดใจแต่ก็สมัครทิ้งไว้
อืม
แล้วก็ มันเป็นมากจนทนไม่ได้แล้วก็คุยกันอย่างเงี้ยค่ะโทรคุยกันเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยนุชก็บอกพี่ลองกินบีมสี่สีเขียวอะไรเงี้ยก็มาทานบีมตอน
ครับ
ประมาณเดือนกุมภา
อ่าฮะปีนี้
ใช่ใช่ค่ะปีเนี้ยค่ะ
อ่า อ่าฮะเสร็จแล้ว
ก็ทานบีม นุชก็จะแนะนำว่า พี่ฝ้ายทานวันละ6 เม็ดนะคะอะไรเงี้ยค่ะอัดไปเลย3 เดือนศาสตราจารย์ดรบอกว่า อัดไปเลยวันละ6 เม็ดแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่ถึง3 เดือนหรอกเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อัดอัดเลย
อัดวันละ6เม็ด
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ถึง3เดือนก็หาย
ใช่ค่ะเขาบอกเดี๋ยวมันก็ฝ่อพี่ฝ้าย เดี๋ยวก็กินไปเลย6 เม็ด6 เม็ดอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วทานยังไง6เม็ดฮะเช้า
เช้าค่ะเช้าสองกลางวันสองเย็นสอง
กลางวัน เย็นสอง
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมฮะอาจารย์
ก่อน ก่อนอาหาร
คุณต้นไม่ต้องมองผมผมไม่มีมดลูกต้องมอง
<laughs>
อ้าวแต่ทานได้
ครับ
ในหลักการรับประทานเนี่ยทานได้เพราะว่ามันไม่ใช่ยาถูกไหมอาจารย์มันไม่มีคำว่าเกินปริมาณ
ใช่ครับใช่ครับ ไม่เป็นปัญหาครับ
อ่า
ถ้าทานน้อยๆมันก็จะใช้ระยะเวลายาว
มันก็จะระยะเวลากว่าจะออกผล
ครับ แต่ว่าเราเวลาปวดมันปวดแต่ละเดือนมันปวดมากนะฮะ
อืมอืม
ครับ
เสร็จแล้วยังไงต่อฮะ6 เม็ด
6 เม็ดค่ะ
กี่กี่วันกี่เดือนถึงรู้สึกว่ามันมี ปฏิกิริยากับตัวเรา
ก็รู้สึกก็ทานแล้วก็ตอนที่ว่าจะปวดประจำเดือนหน่วงๆอะไรเงี้ยมันก็มันก็หายอะค่ะไม่มีอาการแล้วมันก็ดีขึ้นแล้วก็บอกว่า
อืมอืม
นุชก็บอกพี่ฝ้ายลองไปตรวจดูสิอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็เฉยเราก็ยังไม่ไปอะค่ะ
เอาก็อยากรู้นี่
ใช่
เออ
<laughs> ก็เลยไปเมื่อวันที่18มิถุนายนเนี้ยค่ะ
อ่ะฮะ
ไปหาหมออีก
เดี๋ยวกุมภา
หมอมีนา
เริ่มทาน
ใช่
กุมภามีนา
ประมาณ
แต่ก็ยังไม่ได้ผ่าเลยนะ
ค่ะยังค่ะ
พอเริ่มกินกุมภาถ้าไม่เห็นผลมีนาเมษา พฤษภาต้องผ่าแล้ว เสร็จแล้วเพิ่งไปตรวจเมื่อมิถุนา
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ไปตรวจแล้วก็
คุณหมอตรวจ
ใช่ค่ะคุณหมอตรวจ ก็คุณหมอตรวจอยู่ เขาว่าไม่เป็นอะไรนะคะปกติฮะคุณหมอไม่เป็นอะไรเหรอเพราะหนูมาตรวจเมื่อ
เมื่อก่อนกุมภาอ่า
ใช่ค่ะ มีประวัติอยู่แล้วว่าคุณหมอว่า4 เซนเขาบอกไม่เห็นมีอะค่ะแล้วเขาก็เอาจอให้ดูอะค่ะ
อืม
เอ็กซเรย์พอตรวจ ชุดใหญ่เขาบอกไม่เห็นมีอะไรบอกฮะไม่มีไม่มีเหรอก็ถามบอกจริงเหรอจริงเหรออะไรเงี้ยค่ะ
คุณหมออ่านประวัติผิดคนป่ะฮะ
ใช่แล้วตอนหลังคุณหมอเขาก็บอกว่าคุณหมอบอกว่าทานคุณทานยาอะไรมาไหมหรือว่าอาหารเสริมอะไรมาไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็บอกอ๋อทานค่ะทานของ มังคุดอะค่ะของบิ
อ่าอ่า
มอะค่ะแล้วก็น้ำมังคุดอะค่ะ
ค่ะ
ของศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรเงี้ยวิเชษฐ์อะไรเงี้ยก็บอกเขาบอกเขามาคราวหน้าเอามาให้เขาดูด้วยอะค่ะ
อ่าฮะ เออ จะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือการวินิจฉัยยังไงก็คือถูกต้อง เพราะดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมฮะจากฟิล์มที่ตรวจผมไม่รู้ใช้เอ็กซเรย์หรือเปล่าฮะอาจารย์
อัลตราซาวด์มั้ง
ใช่ค่ะอัลตราซาวด์
อ๋อเป็นอัลตราซาวด์นะฮะแต่ก่อนแต่ไออาการที่ปวดท้องก็หายด้วย
ใช่ค่ะ หายค่ะหาย
ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเอออาจารย์ถาม
ตอนไหนอะคะตอนทาน
คือทานกุมภาแล้วหายปวดเมื่อไหร่
ใช่พอทานแล้วก็ดีขึ้นก็ลืมไปเลยว่าเคยปวดท้องอะค่ะ
ไม่ได้จำว่าเมื่อไหร่ด้วย
ใช่ค่ะไม่จำเลย
เออนะฮะ
แต่ตอนนั้น ตอนที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลหนึ่งใช่ไหมคะแล้วหนูก็เลยอีกเดือนหนึ่งหนูก็ไปตรวจอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่โรงพยาบาลที่ประจำ ที่โรงพยาบาลรามอะค่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็บอกมีค่ะ อ่าตอนนั้นนะคะมีแล้วตอนหลังก็เลยบอกนุชพี่เอาอะไรเงี้ยโทรให้นุช
อืม อืมอืมอ๋อก็คือ
แล้วเล่าให้นุชฟัง
มีหาคุณหมอสองท่านเพื่อตรวจดูว่าถูกต้องไหม
ใช่ค่ะสองที่ ใช่ค่ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อภัยจะถามว่าเป็นซีสต์แบบไหนหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ <laughs>
คือตะกี้ถามว่าหายปวดเมื่อไหร่ใช่ไหม ปกติเนี่ยมันจะปวดช่วงมีประจำเดือนใช่ไหมก่อนมีประจำเดือนส่วนใหญ่ซิสมันจะปวดช่วงนั้นเนี่ยเยอะ
ใช่
ก็จะเป็นเดือนละครั้ง
ค่ะมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าของน้องนี่ถ้าก้อนมันใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็อาจจะไม่ใช่ปวดวันละครั้งมันอาจจะมีถี่ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ใช่ค่ะหนูจะปวด เป็นประจำเดือนก็ปวดพอหลังเป็นแล้วก็ปวดปวดอยู่เรื่อยแล้วมันจะถี่ขึ้นเลยอะค่ะอาทิตย์ละครั้งหรือว่า
อืม
สองอาทิตย์เว้นอาทิตย์อะค่ะปวดแล้วค่ะปวด
อืม บิมเข้าไปทำอะไรให้ซีสต์มันหายไปอะครับอาจารย์ฮะ
ค่ะปวด
<laughs> อาจารย์พิเชษบอกผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่มีมดลูก
ใช่ ผมพยายามมีแต่มันไม่มี
ก็ โดยปกติเนี่ยนะคะ ซีสหรือเนื้องอกหรือมะเร็งอะไรพวกเนี้ย ถ้าคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันปกติเนี่ยร่างกายก็จัดการอยู่แล้ว
ครับ
นะคะเพราะว่าเซลล์ของร่างกายเนี่ยถ้ามันเกิดกลายพันธุ์ไปเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งอะไรพวกเนี้ย มันจะมีลักษณะผิวของเซลล์เนี่ยผิดไปจากปกติซึ่งร่างกายจะตรวจสอบได้ พอร่างกายตรวจสอบได้ร่างกายก็จะ ไปกระตุ้น เซลล์นักฆ่าที่อาจารย์พิเชษเรียกเอาไว้ก็คือ natural killer cell กับ cytotoxic T cell เนี่ยนะฮะให้ไปจัดการ หรือร่างกายอาจจะพยายามเพิ่ม TH17
ครับ
เพื่อที่ไปจัดการกับเซลล์พวกนี้
อืม
นะฮะ ผลิตภัณฑ์ของเราอาจารย์พิเชษต่อเลยทำอะไรได้มั่ง
ก็สร้าง TH1
ครับ
ซึ่งไปทำให้ Natural Killer Cell
อ่าฮะ
เม็ดเลือดขาวจัดการกับซีสซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอม ถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม
อืม
นะครับ ได้ 2 เท่า
อืม
ประสิทธิภาพ 2 เท่า
ครับ
กิน 6 เม็ดนี่นะฮะ ภายใน 15 วันน่าจะมี TH17 สร้างขึ้นมาเกินกว่า 5 เท่า
อืม
เพราะฉะนั้นความสามารถในการจัดการตรงนั้นก็เพิ่มขึ้นอีก 5 เท่า
ครับ
2คูณ2เท่าแล้วคูณอีก 5 เท่ามันก็เป็น 10 เท่านะเพราะฉะนั้นมันจะรวดเร็วมาก
ครับ
4 เซนนี่ไม่เหลือละนะฮะ
ทุกวันนี้ก็ลดปริมาณหรือว่ายังทานเท่าเดิมฮะ
ลดค่ะ
ลดแล้ว
ใช่ค่ะเหลือสี่
นะฮะซึ่ง เหลือวันละ4 เม็ดก็น่าจะเพียงพอ
ใช่
ก็น่าจะลดไปได้อีก
เออ
ยกเว้นว่าอยากจะสวยเต่งตึง
มีผลไหมฮะ
ค่ะมีค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงฮะ
แล้ว ก็รู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนบ้านนะข้างๆเขาก็จะทักว่าไปทำอะไรมาอะไรรู้สึกดูสวยขึ้นอะไรเงี้ย
เออ อ่าโอ้โหเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสาวๆรีบรับประทานใหญ่เลยนะฮะ
ใช่แล้วก็ทีนี้ก็จะมีไอเนี้ยค่ะจมูกเนี้ยค่ะคือว่าไปเสริมมาแล้วทีนี้ไปขัดหน้ามันอักเสบใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
อักเสบแล้วก็ไปเอาออก
อืม
แล้วมันก็เป็นแผลลึกเวลาไปล้างเนี่ยน้ำยาเนี่ยมันลงคอเลย
อืม
แบบมันทะลุมา
ครับ
พอทานน้ำมังคุดบิมเงี้ยมันก็เออ รู้สึกดีอ่ะมันขึ้นเร็วมันตื้นเร็วอ่ะ
อ๋อคืออาการอักเสบมันก็หายไป
มัน ใช่ค่ะ
ครับ
ด้วย
ใช่
ผมอยากจะเสริมนิดนึงเกี่ยวกับการที่ทำให้ผิวพรรณเต่งตึงนี่นะครับ องค์ประกอบหนึ่งในแคปซูลสีเขียวกาซิเนียของเราเนี่ยฮะ
ครับ
มีความสามารถในการสร้างคอลลาเจน
อืม
คอลลาเจนก็เป็นส่วนประกอบของผิวหนัง
ครับ
คอลลาเจนชนิดที่1และชนิดที่3 เป็นส่วนประกอบของผิวหนังของทุกคน
อืม ครับ
แล้วคอลลาเจนชนิดที่1เนี่ยประกอบด้วยเป็น 90% ของผิวหนัง
อืม
แล้วก็จะเป็นส่วนที่หายไปเมื่อมีอายุมากขึ้น
ครับ
เมื่อมันหายไปคุณต้นคิดว่าเป็นอะไรฮะหน้าของเราก็จะ
ก็จะเหี่ยวนะฮะ
ครับ ถ้ามามีการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นหน้าของเราก็จะ
ตึง
ตึงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แคปซูลของเรามีประสิทธิภาพในการทำตรงนั้นชัดเจนมากๆนะครับนะชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นอย่าได้แปลกใจครับว่าจะมีการยกกระชับของผิวหน้า
อืมอืมอืม ครับ
นะฮะแล้วเราก็เอาคุณสมบัติตรงนี้แหละ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราเสริมเข้าไป
เป็นครีม
ตอนนี้ ทำเป็นซีรั่มทำเป็นครีม
อ๋อ
ก็
อ่าฮะ
ปัจจุบันก็กลายเป็นเด้งแล้วเด้งอีกนะฮะ
เด้งแล้วเด้งอีกนะฮะเด้งเด้งเด้งให้ชินเลยนะฮะ
ครับ
<laughs> อ่ะขอบคุณมากครับคุณนุชกับคุณฝ้ายนะครับขอบคุณมากครับ